จับลิ้นเย็นฉ่ำหลังจากที่เราไปเข้าน้ำแล้วเราสั่งน้ำมาสักขวดก็ได้นะครับสั่งน้ำมาเย็นๆชาเย็นเหมือนที่เราสั่งร้านขนมชาเมื่อกี้ไม่สั่งชาเย็นโก้ปี้ก็อะไรมากินกันน้ำอะไรนะเดวอยกันตะลุกกันตะลาบอะไรเมื่อกี้สั่งมากินใช่ไหมอ่าเมื่อเรากินรู้สึกว่าเหมือนเราร้อนๆนี่เรากินอะไรเย็นๆเรารู้สึกว่าท้องท้องของเราจะโล่งใช่ไหมอ่านั่นหมายถึงการ จับลิ้นเย็นฉ่ำต่อไปครับจิกย่ำใต้เท้าทุกคนลองทำตามว่าจิกย่ำใต้เท้าเห็นไหมทุกคนนี่เท้าครับนี่เท้าแล้วก็พยายามจิกด้วยหัวแม่มือครับเราพยายามจิกกดที่พื้นเนี่ยมัน อ่า อ่าหัวแม่เท้าใช่อันนี้คือพูดพูดนำตัวนาคืออยากจะรู้ว่าเรากำลังฟังอยู่ไหมก็เลยใช้วิธีการนะมีการตอบโต้กันบ้างนะ โอเคนะอ่าจิกย่ำใต้เท้าใช้หัวแม่เท้าหัวแม่เท้ากดฝ่าเท้าวิธีนี้ก็คือทำให้เราทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรากำลังอยู่กับสิ่งนี้เราจะได้จิตใจของเราไม่ค่อยเขวบางคนออกมาพูดบางคนออกไปนำเสนองานยังคิดเรื่องแฟนคิดเรื่องทะเลาะกับแม่คิดเรื่องทะเลาะกับพ่อแม่ยายพ่อตาอะไรอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราพยายามนำจิตของเราให้มาอยู่กับที่ก็คือการจิกย่ำใต้เท้าจิกย่ำใต้เท้าต่อไปครับวิธีต่อไปก็คือเอาไว้ด้านหลังก็คือเอาอาจจะเอามือใช่ไหมเอามือของเราไว้ด้านหลังลดอาการเกร็งว่าบางคนตื่นเต้นสั่นมั่วทั่วมาหมดหมดซัมซุงรุ่นฮีโร่ใช่ไหมสั่นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอามือไปไว้ด้านหลัง นะจิกย่ำใต้เท้าเอามือไว้ด้านหลังเพิ่มพลังน้ำเสียงนั่นคือวิธีต่อไปเหมือนการพูดก็เหมือนกันเรามาพูดเนี่ยเราพยายามใช้วิธีการดึงดูด ดึงดูดผู้ฟังโดยวิธีการเพิ่มพลังน้ำเสียง